วิชาคณิตศาสตร์แสนสนุก เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีเด็กผู้ชายทั้งหมดกี่คน นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเด็กผู้ชายทั้งหมดเก้าคน เลขเก้าหัวขึ้น เลขเก้าหัวขึ้น เก้า nine เก้า nine ต่อมาเป็นวิธีการเขียนเลขเก้านะคะ เด็กๆฝึกเขียนตามไปด้วยนะคะ โดยเริ่มจากจุด ม้วนหัวกลมๆและขีดหางลงมา อีกครั้งนะคะ เริ่มจากจุดม้วนหัวกลมและขีดหางลงมา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ขอชื่นชมเด็กๆที่เขียนตามนะคะ ต่อมาเป็นเกมภาพปริศนา ให้เด็กๆลองทายดูนะคะ ว่าภาพนี้คือภาพอะไร เรามาหมุนวงล้อเพื่อเปิดแผ่นป้ายกันเลยค่ะ ได้เลขอะไรคะ เลขแปดเหมือนแว่นตา เปิดภาพแผ่นป้ายเลขแปดเลยนะคะ เอ๊ะ มีใครคิดออกหรือยังว่าภาพนี้คือภาพอะไร เรามาหมุนวงล้อกันต่อเลยค่ะ เลขเก้าหัวขึ้น เปิดแผ่นป้ายเลขเก้าเลยค่ะ เรามาหมุนวงล้อเพื่อเปิดแผ่นป้ายต่อไปกันเลยนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสามเหมือนนกบิน เปิดแผ่นป้ายเลขสามเลยค่ะ เอ๊ะ มีใครคิดออกหรือยังว่าภาพนี้คือภาพอะไร ถ้ายังคิดไม่ออก เราไปเปิดแผ่นป้ายกันต่อเลยนะคะ หมุนวงล้อได้เลขห้าเหมือนตะขอ เปิดแผ่นป้ายเลขห้าเลยค่ะ เด็กบางคนอาจจะทายถูกแล้ว แต่เราไปเปิดแผ่นป้ายกันต่อเลยนะคะ หมุนได้เลขเจ็ดเหมือนขวาน เปิดแผ่นป้ายเลขเจ็ดเลยค่ะ คิดออกหรือยังนะว่าภาพนี้คือภาพอะไร เรามาหมุนวงล้อต่อเลยค่ะ ได้เลขสองเหมือนนกบิน เปิดแผ่นป้ายเลขสองเลยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามแผ่นป้าย เรามาหมุนวงล้อต่อเลยค่ะ ได้เลขหกหัวตกลงมา เปิดแผ่นป้ายเลขหกเลยนะคะ เหลืออยู่สองแผ่นป้ายสุดท้าย เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะหมุนได้เลขอะไร หมุนได้เลขหนึ่งเหมือนเสาธง เปิดแผ่นป้ายเลขหนึ่งเลยค่ะ และเลขสุดท้าย คือเลขสี่เหมือนเรือใบ เปิดแผ่นป้ายเลขสี่เลยนะคะ มีใครทายถูกบ้างไหมเอ่ย ว่าภาพนี้ก็คือภาพแมวนั่นเอง ใครที่ทายถูกเก่งมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ